นาฟหลานสาวแพทณปภาโพสต์เที่ยวอิตาลีสะดุดตาคนในเฟรมด้านหลังมาก เรียกได้ว่าเปิดตัวเพิ่มมากขึ้นสำหรับคุณแม่สาวฮาแพทณปภาตันตระกูล ที่ล่าสุดได้ควงแฟนหนุ่มรุ่นน้อง พีชานนท์ไปเที่ยวอิตาลีพร้อมลูกชายน้องเรซซิ่งและหลานสาวนาฟ ฉัตรนันแถมมีโมเมนต์ครอบครัวน่ารักๆออกมาให้ได้เห็น ล่าสุดทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกเมื่อ นาฟฉัตรนันโพสต์รูปอยู่อิตาลีสะดุดตาคนข้างหลังอาร์ต พศุตม์อยู่ในเฟรมงานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่ถามกันเพียบว่ายังไงกันแน่ โดยหากไปส่องในอินสตาแกรมอาร์ตพศุตม์ก็เห็นว่าเจ้าตัวได้โพสต์ว่าไปกินลินจีที่อิตาลี เดี๋ยวมานะเอาหมูกรอบไปให้ฝรั่งหยอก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 และมีการโพสต์รูปที่อิตาลีอยู่หลายรูป แต่ไม่ได้เปิดเผยว่าไปกับใครซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาบรรดาขาเผือกตาร้อนเผาเผากันเลยทีเดียว